อยากให้พี่เป้พาชมบ้านแล้วกันว่าออฟฟิศว่าเป็นยังไงตรงไหนชมได้ตรงไหนชมไม่ได้เดี๋ยวพาดูครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่เป้สงขลานะครับเอ่ออะไรแล้วบริษัทชื่ออะไรแล้ว
โอ้ลืมแล้ว ทวินบิลเดอร์แปดแปดแปดครับ
เออนั่นแหละบริษัททวินยูเดอร์แปดแปดแปดเนี่ยนะก็ประสบการณ์ก็ดีเพราะว่าพี่เป้เพื่อนเพื่อนน้องๆทำกับเขาเยอะ หกเดือนร้อยแปดสิบวัน แต่ว่าน้องก็สร้างประมาณร้อยยี่สิบวันเนี่ยพี่เป้ว่าจะปรับก็อยู่สร้างเร็วเกิน
สวัสดีเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมารีวิวบ้านลูกค้านะครับเป็นบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับจะเรียกว่าบ้านก็ไม่ได้นะครับจะเรียกว่าโกดังหรือเปล่าจะเรียกว่าเอ่อจะเรียกว่าเป็นสำนักงานก็ก็ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาเนี่ยสร้างอาคารหลังนี้นะครับไว้สำหรับทำธุรกิจนะครับหลังจากที่เราได้ส่งมอบอาคารไปให้พี่เป้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนั้นพี่เป้ brief มาว่า น้อง ยังไงก็ได้ ขอเวลาสี่เดือนพี่จะเปิดร้านพี่จะขายพี่จะขายของนะครับเราก็ได้รับโจทย์มาก็ทำผงทำแผนเพื่อที่จะให้งานมันเป็นไปตามที่ลูกค้า request นะครับนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพาไปดูวันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่เป้อยู่ไหมนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ หลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยสองร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางเมตรนะครับเกือบสามร้อยตารางเมตรนะครับใช้เวลาในการก่อสร้าง สี่เดือนนะครับเดี๋ยววันนี้เอ้าพี่เป้มา
ทำอะไร
เราเจอตัวแล้วครับเจอตัวแล้วนะครับใครนึกว่าคุณตันหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ติดติดไมค์หน่อย
เอาติดไมค์หน่อยเอาเอามาทำไมเนี่ยวันนี้
มามา มารี
นะ
รีวิว
นึกว่ามาเก็บตังค่าก่อสร้าง
เก็บไปหมดแล้ว
เก็บไปหมดแล้วเหรอ
เก็บเกินไปแล้ว
เก็บเกิน
เดี๋ยวอย่างนี้พี่เป้เดี๋ยววันนี้
ครับ
อยากให้พี่เป้พาชมบ้านแล้วกันว่าออฟฟิศว่าเป็นยังไงตรงไหนชมได้ตรงไหนชมไม่ได้เดี๋ยวพาดูออฟฟิศเลยแล้วกัน
อ๋อ
เดี๋ยวลืมแนะนำนะครับอันนี้พี่เป้สงขลาครับแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่เป้สงขลานะครับก็ อะไรเดี๋ยววันนี้ก็คือพี่เป้อะจ้างน้องบอลกับน้องแบงค์เนาะเอออะไรแล้วบริษัทชื่ออะไรแล้ว
โอ้ลืมแล้ว ทวินบิลเดอร์แปดแปดแปดครับ
เออนั่นแหละบริษัททวินยูเดอร์แปดแปดแปดเนี่ยนะก็ประสบการณ์ก็ดีเพราะว่าพี่เป้เพื่อนเพื่อนน้องๆทำกับเขาเยอะแล้วก็รู้สึกว่าจะสร้างเร็วกว่ากำหนดนะพี่เป้ก็คือกำหนดไว้หกเดือนร้อยแปดสิบวัน แต่ว่าน้องก็สร้างประมาณร้อยยี่สิบวันเนี่ยพี่เป้ว่าจะปรับก็อยู่สร้างเร็วเกินแต่ว่าเราก็ดีใจนะที่ว่าเสร็จเร็วนะวันนะเสร็จเร็วก็
คือตัง ครับ
มันก็ดีอ่ะเราแล้วเราแล้วเราก็อยากจะอยู่ไวๆอ่ะแล้วเราอยากจะใช้ประโยชน์ไว้เนี่ยลองลองอ่าตรงนี้เป็นโซนออฟฟิศนะพี่เป้แนะนำ นี่โซนออฟฟิศ อ่ะรีวิวขายของด้วย อันนี้ก็จะเป็น ขออนุญาตแป๊บหนึ่งก็จะเป็นที่ อันนี้ก็จะเป็นห้อง light ของพี่เป้นะ นะครับ ห้อง light นี่ นะครับโทนสีก็ พอไฟมาส่องมันสวย แล้วก็นี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่เป้ชอบมาก สี loft สี loft ที่สวยนะ
แล้วแต่คนชอบ
ตัดเข้ากับไม้เนี่ยมัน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 สวย พี่เป้ชอบแต่วันนี้เราก็ทำสี loft เนี่ยสองฝั่ง ห้องหนึ่งมีสองบรรยากาศเนี่ยในในน้องเราหันไปฝั่งนะนะห้องห้องหนึ่งฝั่งนี้เป็นห้องครัว
มีที่หลบแล้ว
ฝั่งแล้วฝั่งนี้เป็นห้องครัวฝั่งนี้เป็น loft อืมก็ได้อยู่ชอบห้องไอห้องนี้ก็โอเคเลย
เดี๋ยวไปดูข้างในครับให้พี่พาไปชม
โกดังโกดังนะครับโรงงานอยู่อีกที่หนึ่งนี่เป็นโกดังแพ็คของ เนี่ยหลังคาเนี่ยพี่เป้ก็เลือกเป็น metal sheet พี ยู โฟมหนานิ้วหนึ่ง
ครับ
นะหนานิ้วหนึ่งก็รู้สึกว่าเก็บเสียงได้ดี
ดีชอบส่วนตัวเลยใช่ไหม
แล้วก็ มันก็ดังกันแหละแต่ว่ามันดังเบากว่านู้นเยอะ
ครับ
นะแล้วก็ แล้วก็เอ่อไม่ค่อยร้อนนะอากาศไม่ร้อนที่ขนาดไม่ได้เปิดหน้าต่างแบบประตูอะไรไม่ได้เปิดนะนี่ก็อันนี้เครื่องจักรเยอะแยะอันนี้พักอยู่ยังไม่ได้ทำอันนี้ข้างในก็จะเป็นอีกหนึ่งห้อง นี่โรงงานผลิตเล็กๆไม่ได้ทำเยอะตรงนี้ปกติก็ทำอีกที่หนึ่งที่บางกอก เนี่ยนะครับอันนี้ก็ อันนี้ห้องครัว นะครับห้องครัวนี้เป็นความลับมากๆทำกับข้าวทุกวัน ดูก่อนในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเอ็มนะตู้เย็นแบบแน่นมาก นี่ <laughs> ตู้เย็นแบบแน่นมาก นี่เอาเอานี่ตกลงรีวิวบ้านหรือรีวิวตู้เย็นนะ
น่าจะเป็นรายการทำอาหารนะ
<laughs> เออนี่ครับห้องครัวก็ให้เนาะน้องบอลช่วยบอกเอ่อออกแบบให้น้องบอลกับน้องแบงค์ สวยห้องครัวพี่เป้ชอบแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยห้องครัวปุ๊บพอเปิดมาปั๊บมันจะเป็นวิวทุ่งนา
ทุ่งนา
เนี่ย
เหมือนอยู่
อ๋อวิวป่าหญ้าเนี่ยนะทุ่งนาป่าหญ้าเลี้ยงวัวพื้นที่เท่าไหร่นะบ้านพี่
สองร้อยเก้าสิบกว่าเกือบสามร้อยอ่ะที่ว่าเกือบสามร้อย
ใหญ่ไหม
โอ้พี่หลังนั้นอ่ะนะพี่ดูหลังนั้นนะ
อ่า
หลังนั้นประมาณตั้งร้อยแปดสิบสองร้อยได้
โอ้จริงเหรอ
ของพี่ใหญ่กว่าเนื่องจากเรากว้าง
ก็กว้างแต่ว่าเราก็ทำให้มันดูแต่ว่าถ้าเราดูเนี้ยเราดูไม่ใหญ่มันมีมุมเหลือบอยู่นู่นนี่นั่นใช่ไหม
ครับ ใช่มัน
มีเป็นห้องห้องนึงอืมแต่ว่าที่จริงแล้วคือคือเกือบสามร้อยนิดนึง
ห้องนึงห้องนึงห้องนึง พี่เป้ฝากร้านนิดนึงฝากว่าเราขายอะไรบ้างแล้วก็ยังไงช่องทางไหนบ้าง
โกดังพี่เป้เนาะนี่โกดังหลังใหม่นะครับอยู่ซอยยายเจียมสงขลาแถวแถวบางดานนะครับผมก็ อาจจะทุกคนอาจจะอาจจะเคยเห็นพี่เป้แล้วแหละไลฟ์สดอยู่เป็นประจำอยู่ในช่องทางของ TikTok นะครับ ก็
ชื่อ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 
ชื่อช่องว่าพี่เป้สงขลานะครับน้องบอลก็พามาดูเนาะรีวิวนิดนึงว่าโกดังเนี่ยใหม่มันอยู่แบบไหนนะครับใช้เวลาการสร้างไม่นาน หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับถือว่าเร็วมากๆกับพื้นที่เกือบสามร้อยตารางเมตรนะบอลเนาะ นะครับขอบคุณนะครับ
สุดท้ายนะครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับที่ตั้งแต่เลือกใช้บริการเรานะครับรวมถึงนะครับให้เข้ามารีวิวนะครับวันนี้ไม่รู้มีอินทผลัมไหม
ครับ ที่ตรงเรามีเยอะ
ครับยังไงวันนี้ผมกับพี่เป้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ